อ่ะไปเลยครับผมอ่ะไปเลยครับผม
ทำไมอย่างนี้อ่ะ
ใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า point นะครับแลกรับฟรีนะครับ
อ่าอ่ะ
ซารุราเมงไซส์เล็กนะครับ
อ่า
หรือว่าจะเป็นข้าว
เออ
double ชาชูด้งก็ได้นะครับ
ของจริง
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะวันนี้ผมจะพาคนคนหนึ่งรับรองว่าถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักหน้าเลยครับโอ๊ต ปราโมทย์วิเลปนะครับผมวิเลปนะครับผม
พามาทำอะไรเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่
บอกว่าโอ๊ตชอบ burn
ไปเจ้าถิ่นนะนี่เจ้าถิ่นนะเซ็นทรัลเวิลด์นะเจ้าถิ่นนะ
อ๋อเจ้าถิ่นนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นแบงค์บนนะฮะ
เข้านี่เข้าฝั่งนี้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 
อ๋ออ๋อโทษครับผมเออนี่เจ้าถิ่นใช่ไหม
เออ
วันนี้ที่ชวนโอ๊ตมาจะพาโอ๊ตมา burn อ่า
เริ่มแบบเนี้ย
เออ
ปิวนะปิวนะ
ได้เดี๋ยวตืดเอา
พี่เอาเป็นว่าถ้าอยู่ถ้า
เออเออกูรู้
ถ้าอยู่คอนโดอ่ะอ่ะผมเอาลิ้นลากตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปเลยผมพูดจริง ตากล้องชอบตากล้องชอบขำกิ๊กเดี๋ยวเอาไปเล่นบ้างครับหยอกหยอก
ชอบ ไม่
หมายนี้คือ burn นี่คือ burn อะไร
burn point
แล้ว burn ยังไงพี่ burn point ยังไง
ตอนนี้เซ็นทรัลกับทรูเขาจับมือกัน
อ่า จับมือกัน
กับอินฟินิตี้อย่างนี้เลย
infinity ไอ้อย่างนี้เลยจับมืออย่างนี้เลยอ่ะแล้วไงต่อจับมือไปด้วยกัน
อืม ตอนนี้ว่าจุมาแค่นี้
ไอ้เริ่มไปนะเริ่มไปนะไงพี่วันนี้เราสั่งอะไรกินได้บ้างอ่ะให้ผมมากินแข่งกับพี่คือมันไม่มีทางเป็นไปได้นะเว้ย
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมากินด้วยกัน
ปกติผมชอบกินด้วยกันนะพี่รู้เปล่า
ร้านนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วโอ้มีอะไรแนะนำบ้างครับนอกจากพนักงานฮันแน่ มาพี่สั่งอะไรดี
โอ๊ตอยากกินอะไรโอ๊ตสั่ง
ผมอยากกินท้องปลาแซลมอนเสียบไม้ย่างเกลือเป็นไงอืมเฮ้ยพี่ลมเสียงเหรอเสียบมาได้มา
แต่ไม่เสียบไม้ได้ไหม มามา
พี่กินอะไรพี่กินอะไร
ปลาแซลมอนหมักซอสสไตล์เกาหลี
นี่น้องเขาอยู่ไหนน้อง
เฮ้ยอะไรวะ
นี่คืออะไรฮะ
กินฟินิตี้ลูกค้าทรูแลกอิ่มฟรีใช้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า True Point
อ่า
แลกเมนูพิเศษสามสิบวันสามสิบล้านทั้งเดือน
อ่าฮะ แลกเมนูพิเศษได้สามสิบล้านเลยก็คือทั้งเดือนกินเมนูพิเศษตลอดเลยทั้งเดือน
ใช่ เอาเลยเดี๋ยวไปกินร้านอื่นอีกไป
แสดงว่าเราวันนี้ก็เราก็จะใช้
เดี๋ยว
True Point แบบ burn point กันทั้งวันเลยฮะ
ไป burn กันทั้งวันเลย
ยอดเยี่ยมกินฟินิตี้แต่ผมนี่มาในฐานะกินฟรีมีเกียรติ
อืม เกลียดด้วยเหรอ
พี่เลี้ยงผมไงวันนี้นี่รายการพี่พี่ต้องเลี้ยงผมสิเว้ย
ส่วนมากแขกรับเชิญเลี้ยง
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่รับจะได้ไม่รับ และกองก็กี่คนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเลี้ยงถึงลูกค้านะไม่เอาตีตายเลยนะไม่เอานะเฮ้ยวางเตาย่างครับ
มาแล้วมาแล้ว
ยอดเยี่ยมเราจะย่างอะไรกันฮะ อ๋อย่างแซลมอนแซลมอนหมักซอสสไตล์เกาหลี
อันนี้นะฮะนี่ฮะ แซลมอนหมักซอสสไตล์เกาหลี
เฮ้ยยอดเยี่ยมนี่มันคือเมนูพิเศษปะ
ใช่ True Point เนี่ยแลกได้
พี่พีท
ว่าอืม
ไหนๆพวกพี่ก็ได้ point เท่ากันแล้วใช่ไหม
อืม
งั้นแข่งไหม
แข่งอะไร
แข่งกิน
แข่งกินมึงสู้กูได้ไหมล่ะ
ไม่แน่นะพี่ผมอาจจะเจอจลัดในวงการกินก็ได้
ถ้ามึงเจอจลัดแล้วกูจะทำงาน
ใช่พี่โทษที
แข่งกันอันนี้หนึ่งจานอันนี้หนึ่งจานแข่งกันใครกินหมดก่อน
เอาไงเอาไง ไอ้ทอไอ้นี่เหรอแซลมอนหมักซอสเนี่ยนะมันมีหกชิ้นต่อจานใช่ไหม
ใช่แซลมอน อืม
อ่า
หกชิ้นแล้วก็ไปเลย
มันร้อนไง
เออไม่
ร้อนมาก
อ๋อ กูกินชิ้นเล็กๆเอง
พี่นี่ได้แล้วอ่ะสี่แล้วเหรอ
สี่
ผมสองเองว่ะ
หมดแล้วไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนกูสองเอง
ร้อยเก้าสิบเก้า True Point ตะเกียแลกเมนูอันนี้ได้
แนวซ่อนอะ
หมดแล้ว บอสเดี๋ยวมึงอยู่กับโอ๊ตนะ มา
ไปแล้วนะ
เอามาเข้ามาเร็วๆโทษนะครับ มามามาเดี๋ยวต้องสั่งมันก่อนล้อเรานำหน้าโอ๊ตแล้วโอ๊ตมันกินช้านะตะเกียกินแล้วแบบเป่าไปแช่น้ำจิ้ม
แนะนำโปรโมชั่นของเรานะคะเป็น
ครับ มีทูมีอะไรครับ
มีข้าวเปเปอร์หมูค่ะ แล้วก็ข้าวเปเปอร์เนื้อนะคะเป็นเซตค่ะ
อ๋อเอางี้เอางี้ผมเอาเอา point แรกข้าวเปเปอร์หมูครับ
ได้
ทูแรกได้นะครับร้อยเก้าสิบเก้า point โอเคครับไม่ต้องสั่งเผื่อนะ
เข้าไปที่ไหนแล้วไปเหรอเพิ่งเริ่มร้านแรกนะ ดูดูใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ย ไปเอามา ต่อไปแล้วอะไรรู้ใช่ปะ นำนะไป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 
มาแล้วฮะ ไม่อนุญาตครับผม <laughs> มามามาผัดได้เท่ากัน ชนะใส
มาเราตามมาแล้วเว้ยเขานำไปเยอะแล้วล่ะ ไม่มีรอไม่มีเลย
พี่ไม่ชอบรอน้องนุ่งพี่ชอบไม่นุ่ง
ที่ อะไรเมนูพิเศษที่นี่คืออะไร
ข้าวเปเปอร์หมู
ข้าวเป็นปลาหมูสั่งที่มึงรอทำถ้วยอะไรล่ะ เอามาเลยเร็วที่สุดตากล้องมาแล้วลบลงมาลบ อันนี้ทำร้อนด้วยไฟนรกป่ะครับเนี่ยมันร้อนกันเลย
อันนี้บอซอสเป็นซอสหวานนะคะมีซอยซอสเป็นซอสเค็มนะคะ
ซอสหวาน อ๋อซอสเค็มใส่ได้เลยใช่ไหมครับอันไหนหวานกว่ากันครับระหว่างพี่กับซอสพี่อะคะเฮ้ยของดี
อันนี้ ใช่
อย่างน้อยเรากินไม่ทันแต่เราได้ต่ออิ่มก็โอเคแล้ว มีความสุข ไหนๆเราก็แพ้แล้วนะชับบี้นะไม่รู้ชื่ออะไรกูเริ่มชับบี้ไปก่อน บอสบอสชับบี้
บอส
ดูไอ้ชับบี้
โทรไป
เอาเลยพี่
เดี๋ยวมึงกินไม่หมดเป็นพยานให้กูด้วยอ่าบอกเขาว่ากูไม่ได้แย่ง
ผมอิ่มมากครับ
มาแล้วเจอกันนะกูช่วยมึงแล้วนะ นี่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 มีวิธีนี่เขาบอกมี True Infinity แลกอิ่มฟรีร้อยเก้าสิบเก้า True Point เราเข้าไปในนี้เลยสแกนบาร์โค้ดตรงนี้เข้าไปใน True ไอ ดี แล้วก็กดสแกน นับเรียบร้อยมันจะได้เป็นสามเมนูนี้ขึ้นมาอันนี้ที่ผมใช้แต้มแรกครับแต่กี้ผมเรียบร้อยผมเอาลิ้นก่อนครับ
ลิงลิงก่อนใช่ไหมคะ เป็นซุปเปอร์ลิงคอนนะคะ
<laughs> ซุปเปอร์ลินคอนครับผมอันนี้นะฮะอันนี้
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมนั่งรอที่โต๊ะนะ
คำสุดท้ายแล้วเว้ยสควีซต่อยเหรอ สวัสดีมากๆครับเอา True Point ครับแลกเหมือนพี่พีทนะครับพี่พีทกินอะไรฮะ
พี่พีเป็นตัวลิงคอนค่ะ
ซูเปอร์ลิงคอน
ใช่ค่ะ
เอาครับ
หนึ่งที่นะคะ
จริงๆเป็นครึ่งที่ครึ่งที่ ก็ได้นะฮะ
ทำไม <laughs> ทำไมการกินมันเหนื่อยหรือไง
คือ โหเหมือนกดกันอะ จริง
วันนี้เราไม่ได้อิ่มท้องอย่างเดียว
ๆครับ
เรายังอิ่มบุญด้วยต้องบอกก่อน <laughs> ไม่
<laughs> ทุกเมนูพิเศษที่เราแลก
ใช่
point
ฮะสิบ point
สิบ point จะแบ่งไปทำบุญ
อ่ะก็พูดได้นี่
ก็พูดได้แต่ไม่บอกตั้งแต่แรก โอ้โห
ไม่บอกกูละเขาพูดได้
โอ้โห เรียกได้ว่าก็คือเหมือนเราเกาะชายทรูการ์ดเนี่ย
อ่า
ขึ้นสวรรค์กันมานะ เหมือนกับเกาะชายผ้าเหลืองซูเปอร์ลิงคอนสวัสดีมากๆครับ
โอ้อ่ะ
ฝากทิ้งกันได้ไหมครับ
ขอให้สดชื่นนะคะ
สดชื่นมากเลยครับโอ้
อ่ะครับ ขึ้น
อืม
อร่อย
มันเกิดใหม่เลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยอดเยี่ยมครับ
ยังไม่ได้ดูน้ำชอบกินอะไร
ชอบกินชาชักพี่แต่สั่งชาเดียวชักเอง
ไม่ หนึ่งตับ
เมนูที่แรกได้
นี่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 สามเมนูนี้
ซุปเปอร์ลิงคอน
หอมสุวรรณดีท็อก
อันนี้ หอมหอมสวนดีท็อกซุปเปอร์โกจิโอ้โหบอกเลยว่าก็คือวันนี้ถ้าใครกินไปหนึ่งแก้วก็คือ
อืม
คืนนี้รูทูเวลเบิกบาน เบิกบานเลย เบิกบานเลย
เดินไปกินเลยได้ป่ะ
รีบกินรีบไป
ไม่ไม่จริงๆเราเดินไปด้วยกันเลยเนี่ย
ตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว
เนี่ยไม่ไหวอ่ะ
ยอมรับ ไม่ไม่ไหวก็ตากล้องพี่แล้ว
ดูมัน
มึงมาอีกแล้วเนี่ย ถามจริงพี่กินไหวอีกเหรออิ่มมากเลยอ่ะกินอาบูตงอีกเหรอ
ถ้าพูดตรงนะฮะรออะไรอ่ะเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงเออเปิดนิดนึง
เขามีโปรโมชั่นเขามีโปรโมชั่น กินฟินิตี้หน้าร้านเขาอย่างนี้เลยเหรอบอกเลย
ใช่ฮะอย่างนี้เลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่านตามป้าย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทูพอยต์
ร้อยเก้าสิบเก้า True Point แรกเลยตอนนี้มีสองเมนูมี double ชาชูด้งกับไอ้นี่โอ้ผมชอบเอาข้าวผมข้าวผมข้าว
นี่ ชารุราเมง
ผมเอา double ชาชูด้งอยากกินข้าวเอาเอาไหม
ผมไม่กินแล้วได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ผมยอมผมยอม
ทำไมอ่ะตกลงกินไหม
พี่กินแล้วนี่ ไม่กินไม่กินยอม
ยอมจริงเหรอ
ยอมจริง มีผมดูผมกูดิ มึงพูดใหม่พี่มีผมเลยผมกูล้างขนาดนี้
หาป่ะ
นี่ของแท้ตลกต้องเจ็บตัวเว้ย
เออ
อ่ะชับบี้
ฝากบอกอะไรกับ editor บ้าง
ฝากบอก editor ด้วยว่าเอากูออกเยอะๆเพราะถ้าเอากูออกน้อยมึงไม่ชอบกู
เอาเข้าในเดียวไป
อิ่มจริงๆ
ครับชาบูตงสวัสดี
ผมเอา double ชาชูด้งครับผม
ดับเบิลชาชูด้ง
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ งั้นเอา two point แรกได้ไหมครับ
ได้ครับผมลูกค้าทรูนะครับใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า point นะครับ
เขาพูดตรงนี้มาเชื่อผมไหมกล้องไม่ได้ยินหรอกเขาไม่มีไมค์อ่ะไปอ่ะไปเลยครับผมอ่ะไปเลยครับผม
อ่า อ่ะมาอย่างนี้อ่ะ
ใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า point นะครับแลกรับฟรีนะครับซารุราเมงไซส์เล็กนะครับหรือว่าจะเป็นข้าว
อ่าอ่ะ อ่า อ่า
double ชาชูด้งก็ได้นะครับ
ของจริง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 
โอ้ โห เอา double ชาชูด้งครับผม
ดับเบิลชาชูด้งนะครับ
ครับผม
เนี่ยแล้วมาสาขานี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันดักกระทืบผม
มันรอแล้ว
ไอพี่โอ๊ตปราโมทย์สองรอบแค่คนอีกคน
เฮ้ย แค่คน
แค่คนอีกมึงไป warm รอกูหน้าร้านเลย
อุ้ย อันนั้นมันมาแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอกูสักฝุ่นหนึ่งมึงก็ชอบกูละอันนั้นปาโมทย์วิเลยปนะนี่ปาโมทย์ประธานร้องเพลงคือดาวเต็มฟ้า นั่นแน่ล็อตสองทึ่ง
เอ้ ยมันหัวเราะให้มึง
มึงทึ่งความอัจฉริยะของกูใช่ไหม ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
โอ้ทำไมทุกร้านที่นี่เขาต้องขออนุญาตเสิร์ฟ
อ่ะพี่มารยาทงาม
อ๋อ
เอาจริงป่ะมันน่ากินมากเลยนะ
โอ๊ตว่าโอ๊ตกินกี่นาที
ห้า
ห้านาที
ห้าวันห้าวันอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ก็ชองก็ชองเฮ้ยมันไม่ธรรมดา มึงว่ากูจะกินกี่นาทีวะ
เอาจับเวลาเลย
ลองไหมห้าสี่สามสองจับเวลานะฮะลองดู
ห้า สี่ สามสองบะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่พีท สิบแปดวิอ่ะ พี่พี่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้าวินาทีไม่ใช่คนแล้วพี่เดี๋ยวมันมีอีกร้านใช่ไหม
ใช่อันนี้อิ่มใช่ไหมเดี๋ยวไปร้านหน้าทำให้ดูใหม่
ช็อกนะ ไปดิ
เออทำไมกูคุยด้วยดีตกใจอยู่
ไปตกใจดิ
เริ่ม
หลายคนถามว่าเรากินกันทั้งวันแบบนี้ทำไม point หมดสักที
อ่า
ทุกครั้งที่เราใช้ point เนี่ยนะของ True Point เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมี
โอ้ยพอย
เอส เอ็ม เอส เข้ามา
เข้ามาที่มือถือ
เข้ามาที่มือถือ
ถูกต้อง
กดเข้าไปรีวิวอาหารที่เรากิน
อือ อือ
เราจะได้ point return กลับมาสูงสุด แปดสิบ point ครับ
เป็นไง ตอนนี้
สั่งเลยไหมครับ
สั่งดิเอาที่ใช้ True Point แรกอะ
บะหมี่แห้งอัศวิน
ครับ
หนึ่งที่
มาแล้วเอ้ยมาแล้ว บะหมี่แห้งอัศวินขอบคุณมากคร
มาเร็วเหมือนมีคนัเตรียมไว้ครับผม
บ โอ
โอ้ยรอ้เล่นรอเล่นครับผม
ยของจริง อันนี้ผมกินด้วยได้ปะ
นะอยากกินเหรอ
แจมแจม
เอาดิ
หมูหวานอร่อยปะ ไม่แล้วกินพอเนี่ย
ไม่ต้อง
สี่คนจานเดียว
ไม่ต้องห่วง True Digital Card
True Digital Card คือเราไม่มีเงินสดเลยใช้นี่รูดได้
ถ้าเราใช้รูดใช่ไหมเดือนเก้าได้พอยต์คืนเก้าเท่าเดือนเก้า สิบเท่าเดือนสิบเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ว้าว
สั่งเลยงั้นทีนี้สั่งได้ไม่อั้นเลยนะ
สั่งเลยฮะอยากกินอะไรบอก โอ๊ตอยากกินอะไรไหม
อืมเลย
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตสั่งอ่ะ
เป็ดย่างครับอย่าอะไรที่มันแบบได้เร็วๆพี่อย่าอย่าบอกน้ำเปล่าฮาเลยนะไม่เอานะ ขนมจีนกับเป็ดย่างพอครับ ไอ้พวกมุกอาหารล็อกคลาสสิกเราต้องได้อาหารอะไรเร็วที่สุดนี่ต้องได้ไม่ใช่
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้ว
ไม่ใช่ฮะขนมจีน
เฮ้ยทำไมมาเร็วอ่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว หาป่ะของดีเลย
นี่ editor เอาไปใส่นะ
อ่ะถ้ามึงไม่ใส่นะแสดงมึงไม่ชอบกู มาแล้วเป็ดน้ำเจอ
เป็นน้ำเยอะ
เอ
โอ้ย
อว้า
โอ้ยเป็นน้ำเยอะเปล่า
ว ยอดเยี่ยมผมว่ามันจบแค่นี้ไม่ได้มันต้องมีต่อ อย่าลืมทูนี้ด้วยการด้วย
เดือนเก้าเก้าเท่าเดือนสิบสิบเท่า วันนี้วันเสาร์โอ้โหปิ่มปิ่ม
หวานหวาน
ไป True Digital Card นะครับผม นี
Yeah very good ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษพี่ด้วย
่ ฮะ
พี่รอเลย
มีเซอร์ไพรส์พี่
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ไหนที่บอกว่าเซอร์ไพรส์
นี่ไงพามาร้านพอลเราควรจะพอลที่ร้านนี้แหละ
อ่าฮะ พอกันแล้วดิ
ไม่ไหวแล้วอันนี้คือร้านโปรดของผม
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พิเศษกว่านั้นครับทางร้านพอลของเรานะครับมี
ฮะ
Exclusive Dinner Buffet ครับผมแล้วสามารถใช้
อ๋อ
True Point ลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวผ่านนี่คือโอ๊ตปราโมทย์ครับ
สุดยอด
พอล
พอ
เมื่อไหร่จะพอล
ไม่ใช่มึงอะพอ เข้าข้างในเธออยากกินแล้วไปฮะ
ข้างไหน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 
ยูสุ mango iced tea ครับผม
มี passion fruit ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชาเออเก
เหมือนรู้ว่าช่วงนี้เราขาด passion
ไม่มี passion เลย
ใช่ครับ ก็เลยยกมาเติมมันก็รู้ว่าล็อกเนี้ยเล่นได้
อย่าเล่นเองเจ็บเอง
แต่ผมไม่ค่อยถนัดเรื่อง passion ครับผมไม่อยากติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ผมมอบแก้วนี้พี่ไปเลยครับ <laughs> ดีพี่สดชื่นไหม
ไม่หวานเลย
มาแล้วครับอย่างแรกซุปเห็ดเห็ดทรัฟเฟิล
ไทยทัฟเฟิล
จริงๆเห็ดทรัฟเฟิลนี่
เฮ้ยโอ๊ตสั่งตอนไหนเมื่อกี้ไหมพี่ไม่เห็นวะ
ซุปเห็ดอร่อยมากเป็นเซอร์ไพรส์ไงดินเนอร์เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อนี่มีเซอร์ไพรส์อย่างนี้ด้วย
มีซุปเห็ดทรัฟเฟิล อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เบอร์เกอร์หมูค่ะ
เบอร์เกอร์หมู
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยไว้ไว
วายวาย
ไว้ไว
วาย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 อยู่ดองอ่ะลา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 
ถุย นี่เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนี้โอ้มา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 
อันนี้เป็น grilled lamb chop
Grilled lamb chop
กิวแลม โอ้ย
chicken roll อะไรนะคะ
Chicken roll with spinach
with spinach ครับ
โคมไฟใช่ไหมเนี่ย
อันนั้น lamb ครับพี่อันนี้แกะ ครับผมไม่วายไม่วายไม่วายอยู่ดองอ่ะ
ฝากด้วยนะครับผมกับ True Infinity นะครับที่เซ็นทรัลทุกสาขา
ยอดเยี่ยมมี True Point นะไปแลกกันโอ้โหนี่คือทั้งวันมาเนี่ยเราใช้ True Point หมดเลยนะ
สิ่งที่เราเสนอวันนี้ไม่ใช่อะไรเลยกล้าพูดนี้แล้วก็พูดตรงๆด้วยดูแล้วทำทำแล้วจำจำแล้วทำตาม
จริง นี่
ส่วนผลงานของโอ๊ตเว้ยบอกเลยว่าไม่ต้องไปฝากอะไรมันเยอะ
เออมันใน YouTube มันเยอะมากนะมั่วซั่วหมดเลย
เออมันเยอะว่ะมันมันขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
เอาเป็นว่าฝาก channel โคตรคูลไว้พอละที่เหลือไปดูเองฉันชื่อ
ฮะ
channel ผมคือโคตรคูล
โคตรครูใช่
very good
โคตรครูของโอ๊ตฝากด้วยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมไป
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งลิงไมค์บอกกริ๊ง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 ไปด้วย เวลาพี่เขาลงคลิปจะได้เห็นเลยเข้าใจป่ะไม่ต้องไปทักทายกันพอมึงเห็นแล้วว่าอ่ะ
เอ อ อืม
มีกระดิ่งกุริงกุริงกุริงมาแล้วอ๋อแสดงว่าคลิปมาแล้ว
ใช่นะฮะ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ารับโชค
ไปแล้ว